จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน Channel อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน Channel ก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสามน้อย ทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน Channel ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน Channel อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของฮานอยที่เราให้ไป วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเนาะจ้าว่าผลทั้งสามน้อยออกตัวใด กลับไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจากของน้อยพิเศษเฮาก็ให้ไปฟันสามวิ่งรูดสี่กับสามผลที่ออกมาบนออกเก้าสี่แปดล่างออกเก้าหนึ่งจ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดสี่ก็ออกสี่แปดจ้ะเป็นจังไดแน่นอนจ้ะผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน Channel จ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับน้อยพิเศษเฮากับเข้าบนกันไป กะเบิ่งรายงานผลน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลน้อยปกติว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะสำหรับผลของน้อยปกติเนาะจ้ะ สำหรับน้อยปกติเฮาก็ให้ไป ฟันศูนย์วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ผลที่ออกมาบนออกหกหนึ่งศูนย์ ล่างออกเจ็ดสองจ้ะเฮากับเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะออกหนึ่งศูนย์เนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะเนาะ ให้ไปกราบน้ำเนาะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์จ้ะเฮาก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะเข้าเป็นตัวเน้นตัวเจาะเลยเนาะจ้ะเนาะเป็นจังใดแน่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน Channel ได้เอาไปเป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะ สำหรับน้อยปกติ กะเบิ่งผลน้อยปกติไปแล้วจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลน้อย วี ไอ พี จ้ะว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะสำหรับน้อย วี ไอ พี เนาะเฮาก็ให้ไป ฟันศูนย์วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ผลที่ออกมาบนออก หกเก้าเก้า ล่างออกหนึ่งเก้าจ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดหนึ่งกับออกหนึ่งเก้าจ้ะ ก็ดีใจนำนะจ๊ะเนาะสำหรับน้อย วี ไอ พี ผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะเฮากับเขาล่างกันไปเนาะจ้ะเนาะพากันได้หลายได้น้อยกันบ่เนาะ กะเบิงรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อได้เนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนาะจ้ะ ว่า ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสามน้อยคือเก่าทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นสองกับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสามวิ่งรูดก็ให้สองกับสาม ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะจ้ะก็ให้เด่นเจ็ด กับเด่นแปดไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเจ็ดวิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเขาบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตอนนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮากับเบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อได้เนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางน้อย วี ไอ พี เนาะจ้ะกลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นหนึ่งกับเด่นสองไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่ง วิ่งรูดก็ให้สองกับหนึ่งไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจากมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนกันไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี เบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันมาเนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเราสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เราคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า